มิงมิงมาแล้วจ้า
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ป๊าป๊ากับน้องมิงหมิงมาอยู่กันที่สวนสาธารณะอะไรนะทุ่งศรีเมือง นกเต็มไปหมดเลยพี่หมิง
ปะ
อุ๊ยอย่าไปไล่เขาสิ ข้างในเนี่ยเขาก็จะเป็นสวนสาธารณะสวนหย่อมแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีอะไรนะ
แห่เทียน
มีที่ออกกำลังกายด้วย
แห่เทียนตรงนั้นอะ
ใช่ ช่วงนี้เป็นช่วงงานเทศกาลแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลเรานี่แหละเมื่อคืนนี้คนเยอะไหมพี่หมิง
คนเยอะแบบ
อุ้ยดูสิ
แบบเวลาไป
อุ้ยดูกระรอกกระรอกกระรอกอุ้ยนี่
ตอนที่ลูกไปซื้อของลูกเห็น
อุ้ยเขาดูเขาดูเราทำอะไร
แม่มดตังด้วย
จริงเหรอพี่หมิงดูกระรอกเขารอกินข้าวมาดูสิ อุ้ย ดูสิ
น่ารักอ่ะ
ใช่ไหมเขารอเขารอว่าเราจะมีอะไรให้เขากินไหม ดูสิเขาลงมาเต็มเลยอ่ะ อุ้ย
นั่นไงเขาอยากกินถั่วมันมีเมล็ดถั่ว
ใช่ดูสิดูสิอุ้ยลงมาเต็มเลยอ่ะพี่หมิง อุ้ย เขาดูว่าเราทำอะไรกันเนี่ยอย่ามือจับนะเดี๋ยวเขากัดนะลูกหนูเพิ่งกินขนมมาเขาได้กลิ่นจากหนู ไปเร็วเร็วเร็วอุ้ยนกก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลย อุ้ยข้างหลังเราก็มี อุ้ย ป้าไม่รู้ว่าแถว ฝั่งข้างในอ่ะตอนตอนเช้าเช้าอ่ะมันจะมีแสงไฟหรือว่ามันจะสวยเหมือนเมื่อคืนไหมเดี๋ยวเราไปดูกันไหม
ใช่ตอนนั้นลูกแอบไปเต้นรำ
จริงเหรอ
แอบไปเต้นรำแบบถ้ามันครูเขาก็ตกใจคิดว่าเป็น
ใช่ ตรงนี้ก็เป็นที่ออกกำลังกาย สำหรับผู้ใหญ่ด้วยเด็กๆก็เล่นได้นะครับมาพี่หมิง เรามาเดินดูข้างในกัน มีอะไรอีกเนี่ย
มันคืออะไร
ไหน หุย มันคือเครื่องเล่นออกกำลังกายเขาก็จะยกแบบนี้ เฮ้ย ยกไม่ขึ้นอ่ะ ยังยกดิ
มัน
เอาเหรอเนี่ยเขาให้ยกไงแบบแบบเนี้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย พี่หมิงระวังนะ เฮ้ย อุ้ยมันหนักมากเลยพี่หมิงเขาต้องทำทุกวันลูก ใช่ตรงนี้ก็เป็นซิทอัพนะลองดูไหม ใช่
เอ๊ะทำไมเบาะนิ่มจัง
นี่ไงเขาทำมันต้องนอนแล้วก็แบบยกเหมือนยกเวทอ่ะ
แบบนี้เหรอ
ใช่ เอ้ย
อยู่ไม่ได้
ไหนพี่หมิงลองทำท่านี้สิ ทำท่านี้หน่อย ทำท่าเบ่งกล้ามอ่ะ เอาหันไปทางไหนอ่ะทางนี้เหรอ ไหนลองดูทำท่าดิท่าอื้อ อีก ยกท่ายก ยกไม่ขึ้นป๋าว่าแล้วพี่หมิงไปเดี๋ยวเราไปเดินดูอีกว่ามีอะไรอีกข้างในเนี้ยไปดูกันดีกว่า ไปไหนอ่ะ
จะพาไปตรงนั้นน่ะ
ไปตรงไหน
ลูกเคยไปเล่นเครื่องเล่น
ลูกเคยไปเล่นเครื่องเล่นกับพี่ดี
ใช่
อยู่ตรงไหนอ่ะ โอ้ยร่มรื่นมากเลยพี่หมิง หวังว่าแถวเนี้ยคงจะไม่มีสกีบิดี้วิ่งออกมานะ เฮ้ย สกีบิดี้ <laughs> มาได้ไงเนี่ย
ไม่ได้มาป้ารอเล่น
จริงเหรออุ้ย นี่ไงพี่หมิงเนี่ยเขาเป็นไฟแบบนี้ห้ามเข้าไปเหยียบนะเพราะว่าตอนกลางคืนเขาจะเปิด แล้วมันจะเป็นไฟแสงสีที่สวยมากเลยตอนกลางคืนน่ะ
มันจะเป็นไฟสีอะไรกัน
ใช่เนี่ยตอนกลางวันมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เฮ้ยพี่หมิงเราดูนี่สิอันนี้คืออะไรอ่ะ ศาลาสิบปี เพิ่งสร้างไม่ใช่หรอแต่ว่าเขาก็จะมีไฟสปอตไลท์ส่องแบบนี้เหมือนกัน
อ่านว่าอะไร
เดี๋ยวตอนคืนเดี๋ยวป๋าจะพามาดู อันนี้เหรอ สืบสานรักษา ต่อยอด ครองแผ่นดินโดยธรรมโอ้โห นี่เลย พี่หมิง แล้วมาดูนี่คืออะไรพี่หมิง เขาบอกว่าระวังไฟดูด เนี่ย ห้ามเข้าใกล้นะระวังไฟดูดเนี่ย แถวเนี้ยมันมีสายไฟ หมิงหมิงห้ามเข้าใกล้เลย ข้างบนเขาก็จะเป็นสปอตไลท์เนี่ยส่องแบบนี้เลยแหละ แต่ว่าเจ้าสกีบิดี้ทำไมอยู่ในนั้นไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ สุดยอดจริงๆเลยอ่ะพี่หมิง อุ้ยข้างบน ข้างบนมีสไปเดอร์แมนด้วย
ไม่
อะไรนะ
อืมมัน
ไม่มีเหรอ อุ้ยพี่หมิง อุ้ยอันนี้คือแท่นอะไรอ่ะ อุ้ยเขาทำใหม่อ่ะป้าจำไม่ได้เลยอ่ะพี่หมิงพี่หมิงเดินมาตรงนี้เร็ว หวีสวยเหมือนกันนะพี่หมิง แล้วตรงนี้ล่ะอันนี้คือเส้นทาง เส้นทางที่จะเข้ามาในงานว่าเข้าตรงไหนฝั่งไหนบ้าง
ฟังไหม
ก็นี่ไงเราก็เข้ามาจากวัดบุรพารามเนี่ยจะเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งก็ก็ตรงมาที่วัดศรีเมืองใช่ หอไตรกลางน้ำเนี่ยแล้วก็วิ่งผ่านเข้ามาตรงเส้นศาลหลักเมืองก็จะเจอสี่แยกไฟแดงทุ่งศรีเมืองนี่ไง หรือว่าถ้ามาจากทางวัดอะไรนะวนารามเนี่ยก็จะเข้ามาตามเส้นนี้เลยแล้วก็จะมาเจอกับศูนย์พิพิธภัณฑ์เหมือนกัน
ให้เรา
ใช่มาเลย เดี๋ยวเรามาดูกันอีกมีอะไรโอ้โหนี่เป็นไฟเลยนะพี่หมิง
อุ้ย
เราต้องเข้ามาดูตอนนี้ตอนเย็น มันจะเป็นไฟเนี่ยสวยมากเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นี่ไงตรงนี้มันไม่มีไฟ
ใช่อย่าลงไปนะเดี๋ยวไฟช็อตนะเขาบอกว่าห้ามลงไป อืม
อ้าวมีไฟกินน้ำให้กิน
ใช่ร่มรื่นมากเลยอ่ะพี่หมิง วิข้างในล่ะ ตรงนั้นเขาก็ห้ามเข้านะ ไม่รู้เขาทำเป็นแสงไฟอะไรไว้ป้าว่าเรามาตรงนี้กันดีกว่าพี่หมิง ไปดูข้างใน
ป้าลูกขอดู
ตรงจุด center เลยที่เป็นเทียน อันนี้เหรอ อันนี้ก็เป็นเครื่องเล่นสิพี่หมิง
มาดูนี่
อุ้ยอุ้ย
นี่สกปรกเลย
มาเดี๋ยวก็อย่าไปเหยียบตรงนั้นสิก็มาเหยียบตรงนี้สิ ทรงตัวได้หรือเปล่า ลองดูดิทรงตัวได้ไหม มาเลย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  เฮ้ยทรงตัวได้มีสมาธิอยู่นะเนี่ย มีมิงนั่งสมาธิวันละ วันละกี่นาที ไม่ต้องนับหรอกป๊าบอกให้ห้าสิบห้าวิป๊าเป็นคนบอกเอง กระโดดสิกระโดดขึ้นเลย อุ้ย พี่หมิงกระโดดขึ้นจับได้ด้วยสุดยอดโอ้โห ดูจะได้กี่วิจะได้กี่วินับเลยนับเลยหนึ่ง สอง
สาม
สี่
สี่ห้าหก เจ็ด
อ้ายได้เจ็ดวิ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันมันจะเป็นยังไงตอนกลางวันน่ะแต่ตอนกลางคืนน่ะสวยมากเลยป๊าจะบอกให้ มาเร็ว เดี๋ยวเขาไปดูข้างในกันก่อน
บาลูอยากเล่นเครื่องเล่นตรงนั้นน่ะตอน
ป๊าต้องไปซื้อของให้แม่อีกอะลูก ตอนนี้เราก็กำลังจะ เดินไปดูตรงจุด center นะครับที่เป็นเทียนเล่มใหญ่ยักษ์เลยตรงนั้นเลยกับที่มีพญาครุฑใช่ มาดูกันว่าจะสวยเหมือนตอนกลางคืนหรือเปล่า
โอ้ลำแรง
อุ้ยลมอากาศดีมากเลยเพื่อนๆพี่หมิงมาทางนี้ อุ้ยเจ้ากระรอกเต็มไปหมดเลยอะ ใครอยากถ้าใครอยากมาให้อะไรนะบอกเพื่อนๆหน่อยให้อาหาร
ให้อาหารกระรอกกับหนูอ่ะต้องเตรียมอาหารมันด้วยค่ะทุกคน
ใช่ไหมเพราะว่าเขาเยอะมากใช่ไหม
ใช่เยอะเป็นฝูงเลยอ่ะ
เอ้ยมีเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอกป้าว่านะ นี่เลย อันนี้คือเรียกว่าสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ
มามาตรงนั้น
ไหน
ตรงนั้นมันมีเครื่องเล่น
ไปเลยไปเลย รอป้าหน่อยรอป้าหน่อย
นู่นตรงนี้
ไหน นี่ใช่ไหม
มันมีแสงไฟด้วย
ไหนเราเข้ามาดูซิตอนกลางวันเป็นยังไง
ตึ๊บ
เลย
ตึ๊บ
เฮ้ย สวยไหมอ่ะองค์ใหญ่มากพี่หมิง อันนี้เป็นพญาครุฑนะเพื่อนๆเห็นไหม แล้วก็มีเทียนอยู่ตรงกลางใช่ไหนเรามาดูรอบๆสิพี่หมิง นี่ปูตัวใหญ่เห็นปูยักษ์ไหม นี่ไงนี่ไงปูยักษ์ อย่าเหยียบนะอย่าเหยียบห้ามเหยียบ อุ้ยนี่เป็นปูยักษ์พี่หมิง แล้วเรามาดูด้านข้างกับด้านหน้าสิ มีตัวอะไรบ้างอ่ะ อันนี้เขา
พญานาค
ใช่อันนี้เขาเรียกว่าสัตว์ในเทพนิยายในป่าหิมพานต์ รู้จักป่าหิมพานต์ไหม
จาก
รู้จักว่า
ของพระ
เป็นป่าที่แบบว่าเป็นป่าในตำนานที่แบบว่าเหมือนเป็นชั้นสวรรค์ชั้นแรก อุ้ยมีปลาด้วยตัวใหญ่นะเนี่ย
ครับ
แล้วก็อันนี้มีหัวเป็นอะไร พี่หมิงว่าหัวเขาเป็นอะไร เป็นหัวเหมือนหัวพญานาคนะ แต่ว่าลำตัวนี้เป็นปลา อันนี้
ตัวไหน
นี่ไงตัวนี้ไง แต่ป้าไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรบ้าง
ตัวไหนมา
อ่ะ มาดูอีกมา มีตัวอะไร
นี่ไงรังอ่ะ
อ๋อ นี่เหรอ อุ้ยนางเงือกในตำนาน
ไหนเรา
แต่ตัวแต่ลำตัวเขาเนี่ยเป็น เป็นเทวดานะ
อุ้มลูกหน่อย
ไอ เนี่ย แต่ช่วงบนเขาเป็นเทวดานะ แต่ว่าช่วงล่างเนี่ย เป็นเหมือนนางเงือกเลย
นี่ไงตรงนี้เป็นนางเงือก
ไหน จริงเหรอ
ไม่ใช่
อุ้ยพี่เหม่ง
มันกำลังกินไข่อ่ะ
นี่เหรอ ป้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวป้าจะไปหาคำตอบให้ว่าเขากินอะไร กินใคร เนี่ย แล้วคือเขาตัวอะไร
ป้า ไหนลองอุ้มลูกดูหน่อยมันเป็นสัตว์
ก็นี่ไง แต่ว่าหัวเขาเนี่ย เหมือนหัวสิงเลยเห็นไหม
อ๋อ
ลำตัวเขาเป็นปลาใช่
ลูกรู้แล้วว่า
ว่า
อันนี้มันเป็นสระน้ำ
เฮ้ย
เขาจะเติมน้ำใส่
ใช่ ใช่ เมื่อก่อนเป็นสระน้ำลูก ไปดูนู่นข้างบนเป็นเทียนแท่งใหญ่มากเห็นไหม
แต่
อันนี้เป็นเรือเขาเรียกเรือคุด โอ้ย นี่ไง
ป้า เราลูกพาไปดูตรงนั้น
พาไปไหน
พี่ดี
ไหนถ่ายรูปสิ
นั่นไงเห็ดเห็ด
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางวันนะครับเพื่อนๆ แต่ตอนกลางคืนเนี่ยไฟจะเต็มไปหมดเลยแหละ ถ้าใครจะเข้ามาก็ต้องรีบเข้ามาหน่อยนะ เพราะว่ารถติดแน่นอนครับ แต่ตอนนี้ตามหมิงไปดูเห็ดก่อนดีกว่า เฮ้ยพี่หมิง นี่มันเห็ดยักษ์นี่ แต่อย่าไปจับเขาแรง เดี๋ยวเขาจะพัง มันเหมือนเห็ดมีพิษเลยอ่ะ มันมีหลายสีมาก โอ้ย ไหนเห็ดยักษ์ครับไปดูเห็ดยักษ์ดิ เขาบอกว่าระวังไฟดูด อย่าไปโดนสายไฟนะพี่หมิง ไหนฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็มีพี่หมิง อุ้ย เห็ดเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้น ไปดูตรงนู้นก่อน ไปตรงกลางก่อน เมื่อคืนเราไม่ได้เข้าไป อุ้ยมีผึ้งด้วยอ่ะพี่หมิง ไหนลองเข้าไปดูซิเข้าไปดูได้ไหมนี่ แต่ห้ามโดนไฟปลั๊กไฟนะ สายไฟ อุ้ยพี่หมิง พี่หมิง มีผึ้งด้วย ผึ้งยักษ์
มีดอกบัว
อย่าไปจับตัวนี้ อุ้ย
มีอีกตัวนึงดู
อย่างสวยเลยอ่ะ
ออกแล้ว
อุ้ย อย่างสวยเลยมีหลายตัวเลยผึ้งยักษ์ไหนตรงกลางก็เป็นยังไงพี่หมิง อุ้ยดูตรงกลางเขาสิ อุ้ยนี่เป็นดอกบัวตรงกลางใช่ เฮ้ย ปะ แล้วก็เจอตรงนี้จะมีต้นไม้เหมือนต้นไม้ในเกมเลยอ่ะพี่หมิงดูสิในเรื่องอวตารเนี่ยตอนกลางคืนมันมันจะมีแสงไฟขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วมัน แล้วมันก็จะแบบว่าเหมือนอวตารน่ะเหมือนในเรื่องอวตารน่ะ
นี่ไงลูกเคยไปเล่นกับพี่พี่ตรงนั้น
ก็ใช่อยู่นี่ไงพี่หมิง เหมือนต้นอวตารน่ะเนี่ย ก็จะมีไฟลงมา ใช่ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปนี้ก็ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับ ใครชอบคลิปนี้ใครอยากมาเที่ยวจังหวัดอุบลช่วงนี้เป็นหน้าเทศกาลอะไรนะพี่หมิง อันนี้เป็นหน้าเทศกาลแห่เทียนใช่ครับถ้าเพื่อนๆอยากมาก็มาได้นะครับ
แห่เทียน มีเครื่องเล่นอยู่ฝั่งโรงเรียน
ใช่ฝั่งนู้นก็เป็นเครื่องเล่นด้วยแหละเยอะแยะเต็มไปหมดเลยของกินก็อร่อยๆทั้งนั้นเลยถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อยากมาเที่ยวก็รีบมานะครับแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องหมิงหมิงด้วยนะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย บุยบุย